สวัสดีครับครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กวันนี้ มีเมนูง่ายๆเหมือนเคยเพื่อนๆคงเคยทำ ทานบ้างหรือว่าอาจจะเคยทานตามร้านข้าวแกงทั่วไปตอนสมัยที่ ผมทำงานอยู่บริษัทหนึ่ง ทานบ่อยมาก เพราะว่าเขาผัดอร่อย ก็คือนี่ครับ ถั่วฝักยาวผัดพริกแกง ร้านที่ผัดอร่อยเลยผมจะสังเกตเขาจะผัดถั่วจน คือถั่วเขาจะกรอบอะฮะไม่เหี่ยว ไม่รู้เหมือนกันว่ามันแตกต่างไงแต่มันจะอร่อยดีก็เดี๋ยววันนี้ลองทำทานดูครับ ก็เดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่าเดี๋ยวเครื่องปรุงก็ดูไปตามขั้นตอนการทำครับไม่ยากเดี๋ยวผมเขียนรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปอีกทีหนึ่งว่า ใช้เครื่องปรุงอะไรยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวผมเปิดไฟก่อนเลยครับ ก็เริ่มจากน้ำมันนะครับก็ประมาณสักช้อนโต๊ะหนึ่ง คือผมจะทำอาหารที่ค่อนข้างใช้ส่วนผสมไม่เยอะเท่าไหร่เพื่อนๆไปปรับ ปริมาณส่วนผสมนะครับเพราะว่าผมทาน คนเดียวทำเพื่อทานคนเดียวแบบเป็นมื้อๆไปอ่ะมันเลยไม่เยอะมากนะของที่ใช้ ครับน้ำมันแล้วก็พริกแกงนะครับใส่ลงไปเลย อันนี้เป็นพริกแกงเผ็ดทั่วๆไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมใส่ลิงก์วิธีการทำไว้ที่ด้านล่างก็ได้ฮะหรือเพื่อนๆซื้อมาจากตลาดก็ได้ครับ มันมีขายอยู่ขีดหนึ่งไม่กี่บาทใช้ได้หลายเมนูอยู่ ถ้าทำทานคนเดียวนะฮะแต่ถ้าทำหม้อใหญ่ๆก็ขีดหนึ่งนี่ก็ กระทะบานนะฮะ เราจะผัด พริกแกงจนค่อนข้างหอมเลยนะครับ ผมจะใส่น้ำปลาประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งลงไปในพริกแกงเลยนะครับ ส่วนหนึ่ง ให้มันมีรสชาติเลยเวลาที่เรานำเนื้อสัตว์กับผักลงไปผัดแล้วก็ พริกแกงจะหอม แล้วเราก็จะใส่เนื้อสัตว์นะครับวันนี้เป็นเนื้อหมูสามชั้น ใส่เยอะไม่ดีครับมันไม่ดีต่อสุขภาพแต่ชอบมาก ก็เลย ซื้อติดบ้านไว้บ่อย เราก็ผัดจน เนื้อหมูเริ่มจะสุกอะครับ โอเค ถึงขั้นตอนตรงนี้ผมจะใส่น้ำ นิดหน่อยนะครับให้มันเป็นการเคี่ยวหมูให้สุกไปด้วยในตัวแล้วก็ ให้พริกแกงมันละลาย ผัดแล้วหน้าตาจะออกมาประมาณนี้ หลังจากเนื้อหมูสุกผมจะใส่ ถั่วฝักยาวที่หั่นล้างไว้แล้วนะครับลงไปผัดเลย คือถั่วฝักยาวเราสามารถทานดิบได้ใช่ไหมฮะฉะนั้นเราก็ผัดแค่พอให้มันสุกๆนิดนึง กรอบๆ แล้วก็ผมจะปรุงรสด้วยน้ำตาลนะครับประมาณช้อนชาหนึ่ง ผงปรุงรสนะครับช้อนชาหนึ่งเหมือนกัน อาจจะเหยาะน้ำเพิ่มนิดนึงถ้ามันแห้งไปเพราะว่า ผมชอบทำอาหารผัดที่มันมีน้ำนิดหน่อยคลุกคลิกคลุกคลิก ถ้าหลายคนชอบถั่วฝักยาวที่สุกนิดนึงก็ ตั้งไฟสักครู่หนึ่งครับ มันจะทำให้ถั่วฝักยาวสุกลงไป แต่ผมชอบแบบกรอบๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากเราปิดไฟอ่ะมันจะสุกเพิ่มไปอีกนิดนึงด้วยความร้อนที่มันมีอยู่ในกระทะ โอเคครับผมอันดับสุดท้ายผมจะใส่ใบมะกรูดฉีกนะครับ แล้วก็ผัดให้สลด อันนี้ก็จะเริ่มหอมละ ก็เป็นอันเสร็จครับ ง่ายๆแค่นี้เลย ผัดพริกแกงถั่วถ้าเราไม่ได้ตำพริกแกงเองก็จะใช้เวลาแค่นิดเดียวเหมือนผัดผักทั่วๆไปแต่ถ้าตำพริกแกงเองก็จะเสียเวลาตรงการตำพริกแกงอยู่นิดนึง ก็ เพื่อนๆลองทำทานดูครับไม่ยากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูดีกว่าผมมีเมนูอะไรครับ อาจจะเป็นเมนู หมูสามชั้นอีกหรือเปล่า <laughs> เพราะว่ามีหมูเหลือในตู้เย็นครับก็เดี๋ยววันนี้ เจอกันใหม่ครับอย่าลืมกดติดตามช่องโจ๊กด้วยนะครับบ๊ายบายครับ